เพื่อนๆวันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาปลูกมะตูมอินเดียบวกยางนานะครับ อันนี้นี่ใส่เชื้อเห็ดเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ แห้งมากจนถึงเปียกมากนะครับ หน้าฝนนี่ก็หน้าแล้งนี่แห้งทั่วถึงนะครับ หน้าฝนก็จะไล่แบบนี้นะครับแล้วเราปลูกตรงกลางๆไว้ก่อนเนาะอันนี้นะครับ เปียกไม่มากแห้งไม่มากครับ ก็จะเป็นยางนานะครับ กับมะตูมอินเดีย ไม่ใช่มะตูมแขกนะครับ ไม่ใช่มะตูมไทยลูกเล็กนะครับ แต่เป็นมะตูมแบบไทยแต่ลูกโตมากนะครับ บางคนเรียกมะตูมหอม บางคนเรียกมะตูมไข่อะไรก็ช่างเนาะนะครับ แต่ที่เราเรียกนี้เรียกตามครูบาอาจารย์นะครับ ท่านบอกว่ามะตูมอินเดียสายพันธุ์จากวัดป่าบ้านตาดนะครับ นี่ครับมะตูมอินเดียครับต้นนี้มะตูมอินเดีย ต้นนี้ ยางนานะครับ เพาะแล้วเกิดด้วยกันก็อยู่ด้วยกันก็ปลูกด้วยกันเลยครับเนาะแล้วธรรมชาติจะจัดสรรอะไรที่เหมาะสมนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาปลูกง่ายๆนะ ก่อนที่จะปลูกเสร็จนะครับ เราก็จะมีไม้เพื่อน ไม้ไผ่ มาวางไว้หน่อยนะครับทำไมต้องมีไม้ไผ่นะครับ เหตุเพราะว่าเวลาเราตัดหญ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ว่าให้ระมัดระวังบริเวณที่มีไม้ไผ่เสียบนะครับเนาะ นี่นะครับ อย่างตรงนี้ ยางนาอย่างนี้นะครับ วันนี้ลาเพื่อนไปก่อนนะครับมะตูมอินเดียครับ